วันนี้ผมจะมาสอน การเอา patch Dragon Nest การอัปเดต patch Dragon Nest นะครับ การอัปเดต patch ของ Dragon Nest นะฮะ ของ patch <coughs> ของ patch หนึ่งจุดศูนย์จุด หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม นะครับ เฮ้ย จุดเจ็ดสาม นะครับ ก่อนอื่นให้เราดาวน์โหลด patch ของ Dragon Nest นะฮะ ทุกคนรู้ว่าดาวน์โหลดจากไหนกัน ซึ่งเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ เมื่อเราเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัว patch มาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้เราไปที่ Launcher Dragon Nest หน้าเดสก์ท็อป คลิกขวา ไปที่ Pro Properties นะครับ แล้วก็ไปที่ Open File Location จากนั้น เราก็จะตอนนี้เราก็สามารถเปิดโฟลเดอร์ที่ทำการติดตั้งตัวเกม Dragon Nest นะครับ จากนั้นเราก็จะ อีอะไรอะเอาตัวเกมอัปเดต Dragon Nest หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ดสาม ลากมาใส่นะครับ ลาก ลากมาใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ เน้นๆ นี่นะครับ เน้นเลยนะครับ มาใส่ครับ พอใส่เสร็จแล้วมันก็จะเกิดเป็นอย่างนี้นะครับ ไอตัว patch จะมันอยู่ข้างในโฟลเดอร์ ถ้าเรากดจากข้างนอกไม่ได้ ต้องกดจากข้างใน แล้วก็เราก็จะดับเบิลคลิกที่ตัว patch อัปเดต หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม เอ้ย จุดเจ็ดสาม ของ Dragon Nest นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็จะ แล้วก็รออีกสักหน่อยนะครับ รอให้มันติดตั้ง patch หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม ให้เสร็จก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่ะช้าแท้เหรอ โอ้ย วันนี้ก็เป็นวันที่สามเมษายนนะครับ ซึ่งเป็นวันอัปเดต patch ที่กาลิอาชีพใหม่เดี๋ยวเข้ามา รอมานานแล้ว เป็นอาชีพกะหรี่เอ้ย กาลินะฮะ ไม่ใช่กา <coughs> กะหรี่นะ ตรงนี้ ตรงนี้มันก็อัปเดตนานพอสมควรฮะ หนึ่งถึงสองนาทีได้ เราต้องรอหน่อย อัปเดต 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 ช้ามั้งก็ดูเฟซบุ๊กเผื่อ อ้อยนี่ อย่างเท่ อะไรวะเนี่ย เที่ยงอืม โอเค เสร็จแล้ว เมื่อตรงนี้เสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า patch complete นะครับ ก็คือเสร็จสิ้นแล้ว แล้วจากนั้นไปที่ตัวเกม Dragon nest ได้เลยนะครับ นะครับ โอเคครับ ตรงนี้มันจะเป็น patch เวอร์ชันจุดเจ็ดสาม ก็คือเราอัปเดต patch สมบูรณ์แล้วนะครับ แค่นี้ก็รออัปเดตตรงหน้าของ Launcher แค่นี้ฮะ แล้วเราก็กด Start Game แค่นั้นแล้วก็เสร็จ ขอจบการ จบการสอนการยับ patch เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บาย บาย